สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่กี้ซอย Channel นะตอนนี้เราอยู่ที่กระทรวงกลาโหมนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาดูคลองกรุงเทพยุคใหม่นะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะในยุค สองพันยี่สิบสาม นะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินพาเดินเลาะชมบรรยากาศไปด้วยกันนะฮะ นี้ด้านข้างนี้ก็จะเป็นบริเวณกระทรวงกลาโหมนะทุกคนมีร้านอาหารอร่อยอร่อยเพียบเลยนะครับผม นะอย่าให้ดูการปรับปรุงโฉมใหม่กรุงเทพของเรานะฮะ แตกต่างจากเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือคลองเขาจะดำปีเลยนะฮะไม่ได้สะอาดแบบนี้นะฮะทุกคน เปลี่ยนไปมากนะทุกคนเห็นไหมดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นฟุตบาทนะครับทุกคน สะอาดสะอ้านนะฮะเห็นไหมฮะ น้ำนี่คือใสๆเลยนะ โซนนี้ก็จะมีแบบทหารยืนเฝ้าเป็นจุดๆเป็นระยะระยะแบบนี้นะทุกคนค่อนข้างที่จะ safety ปลอดภัยนะใครที่มาเดินโซนแถวนี้นะครับผม บริเวณริมคลองก็จะมีปลูกต้นไม้เป็นระนาบแบบนี้ทุกคนสร้างออกซิเจนให้กับกทมของเรานะทุกคน โอ้โหสวยมากเห็นไหมฮะ กระทรวงกลาโหมนะฮะ ด้านซ้ายตรงข้ามด้านหน้าก็จะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะทุกคนเห็นไหมฮะ พาชมเดินดูบรรยากาศนะฮะใครที่ไม่ได้มากรุงเทพนานหรือนานๆมาทีก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมกับเราได้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะ อันนี้ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงแล้วทุกคนบ่ายโมงพอดีเลยนะฮะเมืองที่ไม่มีสายไฟมันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูแล้วมันสบายตาเห็นไหมฮะไฟแดงต่างๆ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะเป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งของเมืองไทยนะฮะทุกคนมีการปรับโฉมใหม่นะแถวบริเวณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเดินโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะฮะใครที่จะมาถ่ายรูปสามารถมาได้นะทุกคนเนี่ยสไตล์วินเทจคลาสสิกนะทุกคนเห็นไหมฮะ ทรงอนุรักษ์ เดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะๆบริเวณนี้นะฮะ ให้ดูความสะอาดสะอ้านความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกรุงเทพเมืองหลวงของเรานะทุกคนดูไปดูมาคล้ายๆยุโรปเหมือนกันนะเห็นไหมฮะ มันดูมีความมีเสน่ห์เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นสำนักพระราชวังนะทุกคนสวยไหมฮะ นี่ฮะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเป็นครอบครัวเลยฮะบ๊ายบายฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากระทรวงกลาโหมนะทุกคนสวยไหมฮะอันนี้ก็ปืนใหญ่สมัยบรรพบุรุษของเรานะทุกคน นี่ฮะ ปืนใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมหน้ากระทรวงกลาโหมเป็น signature นะครับผมด้านหน้านี้ก็เป็นวัดพระแก้วนะครับผมสวยไหมฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพาเดินบริเวณหลังกระทรวงกลาโหมมาหน้าวัดพระแก้วนะฮะให้ดูบรรยากาศ ไหนๆเราก็มาเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปวัดอะไรนะวัดธิดาอะไรเงี้ย
วัดเทพธิดาเหรอ
ใช่ไปไปเท่าไหร่นะ
ผมไม่ได้ไปฮะผมรอเพื่อนผมอยู่
จะพาไปวัดเทพธิดารามนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาโผล่ตรงที่บริเวณประตูผีแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดูบริเวณนี้นะทำไมคลองในกรุงเทพยุคนี้ถึงสะอาดนะครับผมแล้วก็ไร้ขยะนะเดี๋ยวเราจะมาพามาดูจุดนี้นะเขาเรียกว่าหลอดวัดเทพธิดารามนะทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ไหมฮะอันนี้เขาเขาเรียกว่าจุดคัดกรองขยะนะทุกคนหรือตัวดักขยะนะ มันก็จะมาติดตรงนี้หมดนะฮะแล้วเขาก็จะมีพนักงานบริเวณเนี้ยก็เก็บขยะขึ้นมานะครับทุกคนเห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาดูบริเวณนี้นะทำไมคลองบ้านเมืองเราในกทมถึง สะอาดนะฮะไร้ขยะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองขยะต่างๆนะทุกคนเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะพาขึ้น ทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้ทุกคนเห็นไหมฮะโอ้โหทุกคนดูปลาเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับผม เห็นไหมฮะดูความใสของน้ำฮะ ในคลองก็มีเรือวิ่งนะทุกคนเห็นไหมฮะลอดใต้สะพานอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ แจ๋วเลยนะฮะ ชาวต่างชาติเยอะมากนะฮะ นี่นะครับผมเรือนักท่องเที่ยวนะอยู่บนเรือนะฮะอ่าเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม อ่าเรือนี้ก็จะวิ่งเส้นประตูน้ำนะครับผมไปโบเบ้ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับรีวิวบรรยากาศคลองในเมืองกรุงของเรานะฮะปรับโฉมใหม่นะครับผมคลองในกรุงเทพบรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมคลิปหน้าเราจะไปทำคลิปที่ไหนไหนก็สามารถติดตามในคลิปถัดไปได้นะสวัสดีครับ